Blue Blue Hell นะนรกสีฟ้า อุมิจิโกกุ อุมิทะเล
มามานี่มาดูกบตรงนี้อีกมา
ไป
เราหากบให้เจอนะลูกนะ
ทางเข้า บ่อน้ำร้อนสีฟ้านรกเปปุนะครับ ข้างๆสีฟ้าก็จะเป็นสีเทา แต่แต่ละอันก็ต้อง ซื้อตั๋วแยกนะ
ตอนนี้เรากำลังไปนรกสีฟ้ากันทุกคน
ครับ เราซ้อมตกนรกนะครับ จ๋า ทำไมครับ มิจะไปไหนครับ มิจะไปไหน
Imagine we fell in love on that under moonlight skies with you.
ไปไหน
I think I'll picture us you with the waves, the ocean's colors on your face. I'll leave my heart with your air, so let me fly with you. Will you be forever with me? My love will always stay by you. I'll keep it safe, so don't you worry a thing.
ดีเหรอ
I'll tell you I love you more.
เหรอ ตุ๊กตาเลยลูก
It's stuck with you forever, so promise you won't let it go.
เหรอ
I'll trust the universe will always bring me to you. I imagine we fell in love on that under moonlight skies with you. I think I'll picture us you with the waves, the ocean's colors.
นี่ถึงแล้วครับ บ่อนรกสีฟ้า แล้วบ่อนรกสีฟ้า สีฟ้าจริงๆด้วย นี่เขาเรียกบ่อน้ำพุร้อนลูกแบบนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำพุร้อน บ่อน้ำร้อน บ่อน้ำพุร้อน
เอาได้ไหมฮะ
อ่ามันร้อนมาก ร้อนมากเลยอ่ะเอามือไปโดนมือไหม้เลยลูก
ได้ไหม นี่ฮะเข้าใจ
อะไรนะระวังลื่นนั่นนะ เวทฟอร์พื้นเปียกระวังลื่นเขาชั่นระวัง
ตกตกน้ำร้อน
ใช่ระวังตกน้ำร้อนใช่ เออ
So let me fly with you. Will you be for? With the waves, the ocean's colors on your face. I'll leave my heart with your air. So let me fly with you. Will you be forever with me?
มองจากข้างบน ขึ้นมาจะเห็นชัดเลยนะครับว่ามันเป็นสีสีฟ้านะครับ ควันนี่พวยพุ่งตลอดเวลาเลย แล้วมันฟ้าอยู่ตรงนี้ที่เดียวด้วยนะ ข้างล่างจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ
My love will always stay by you.
นี่มันมีพัดพัดมอเตอร์ไหลมาอย่างเงี้ย
I'll keep it safe, so don't you worry a thing.
น้ำร้อนน้ำร้อนลูกร้อน
I'll tell you I love you more.
อ่าบอสซัม
It's stuck with you forever, so promise you won't let it go.
เออ เออไม่มีใครเล่น เล่นก่อนได้เปรียบ
I'll trust the universe will always bring me to you. I imagine we fell in love on that under moonlight sky With you.
นี่บ่อสีน้ำตาลส้ม สีอิฐนะครับ อยู่เหนือขึ้นมาจากบ่อสีฟ้าขึ้นมานิดนึง น้ำร้อนเหมือนกันลูก นั่น ห้องน้ำอยู่นะ
คู่รักคู่นี้มา
มาจากบ่อนี้
อ๋อ <laughs> สีเดียวกับเสื้อเลยใช่ไหม เป็น เป็นสวนธรรมชาติสวยงามนะครับ เราไปสีฟ้ามาแล้ว สีอิฐมาแล้ว
Leave my heart with your air.
นี่น่าจะลุกครึ่งไหม
So
ไม่ดีกว่าพี่ว่า ไม่เอาดีกว่า
I'll leave my heart with your air. So let me fly with you. Will you?